สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันอาทิตย์ครับ เมื่อวานนะเราอยู่บ้านแต่วันนี้เรามาทำงาน แล้วก็ช่วง สองสาม วันนี้จะมีภารกิจนะครับ ผมได้รับเชิญไปงานปอยสางลองสองงานนะบทลูกแก้ว ของพี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่ แล้วก็อีกห้าชาติพันธุ์นะครับ ว่างานแรกเลยพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะครับผมจะไปที่ดอยสะเก็ดนะครับ <coughs> เป็นการบวชปอยสางลองนะของกลุ่มพี่น้องชาวไทยใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มของเราแล้วก็ ต้องการที่จะให้ผมเต่านินจาไปร่วมนะครับ ส่วนวันที่แปดนะฮะก็จะไปร่วม ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือการบวชงานปอยสั่งลองนะจัดโดยคุณ ใจเล็กและคุณตะวันนะครับ เป็นการจัด งานบวชลูกแก้วปอยสั่งลองถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหาวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ครบรอบหก หกพรรษานะฮะ เจ็ดสิบสองพระพรรษานะฮะเจ็ดสิบสองปี นะครับ เราก็ต้องเดินทางไปร่วมนะในฐานะที่เขาให้เกียรติในฐานะที่เขาเคารพนับถือนะครับ แต่สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวของ บ้านของเมืองมาพูดให้ฟัง นะครับหลายเรื่อง เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญเป็นอย่างมาก ในขณะที่บ้านเมืองเรากำลังย่ำแย่นะฮะทั้งรัฐบาลข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการบางพวกบางกลุ่มเนี่ย ไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาบ้านเมืองไม่สนใจที่จะแก้ปัญหาแต่กลับกลายเป็นว่าพยายามที่จะเดินหน้าสร้างปัญหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องนำเอาเรื่องนี้มาพูดในวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องก็คือว่า หนึ่ง พม่านะฮะ พม่าไม่เคยนึกว่าตัวเองหนีร้อนมาพึ่งเย็น นะครับ ไม่เคยคิดว่าตัวเองหนีร้อนมาพึ่งเย็น ไม่เคยคิดว่าในประเทศของตนเองมีปัญหาแล้วก็หนีมาพึ่งพาอาศัยประเทศไทย จึงชอบที่จะกลาง เป็นอันธพาลและสร้างปัญหา อย่างกับนายวีระคีรีเนี่ยหรือนายวีระแสงทองเนี่ยนะครับ เป็นต่างด้าวพม่า แต่ก็พยายามที่จะสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ดังนั้นจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูในประเทศไทยได้นะครับเพราะพม่า ไม่นึกว่าตัวเองหนีร้อนมาพึ่งเย็น ชอบกลางและเป็นอันธพาลสร้างปัญหา แม้แต่กระทบถึงสถาบันเบื้องสูงในกรณีที่ชูป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง สอง เขมร ชอบลอบกัดนะข้างหลังอยู่เป็นประจำ คอยแย่คอยแย่คอยแทงข้างหลัง สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ชอบบอยคอตชอบบูลลี่ชอบกล่าวหาว่าร้ายประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเขมรจึงเป็นประเทศ และคนเขมรที่ไม่สามารถจะคบได้ นะเราจึงพยายามที่จะให้ผลักดันออกไปจากประเทศทั้งพม่าและเขมร นี่คือความเลวร้ายที่คนไทยได้รับอยู่ในขณะนี้ สาม ลาว ชอบคุยโวโชว์ความตลาดความฉลาด อวดมั่งอวดมี นะฮะข่มไทยอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆทที่ต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทย แต่ยามใดที่อยู่ดีมีสุขก็บอกว่าไทยคือศัตรูและเวียดนามคือบ้านพี่เมืองน้อง แต่ยามใดที่มีปัญหาก็บอกว่าให้ประเทศไทยช่วยด้วย นี่คือสามประเทศที่เรากล้าบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะคบค้าสมาคมด้วยได้ ดังนั้น เราจึงพยายามที่จะออกมาผลักดัน ขับไล่ นะแรงงานพม่าเถื่อนเขมรเถื่อนและแรงงานลาว เพราะเราไม่สามารถจะไว้ใจคนเหล่านี้ได้นั่นเองครับทีนี้เรากลับมาดูนะ เหตุผลที่ประเทศไทยกำลังจะล่มจม มันเกิดมาจากอะไรครับ มันเกิดมาจาก ข้าราชการ นักการเมือง นะรัฐบาล ที่กำลังจะทำให้ประเทศไทยย่อยยับ เพราะทั้งรัฐบาล โดยนักการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐบาล และผู้แทนประชาชนที่บอกว่า นี่คือ พวกอาสา จะเข้ามาทำงาน ในนามของประชาชน ภายใต้ชื่อผู้แทนราษฎร แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อเขาเหล่านี้ได้รับการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ถีบทิ้งประชาชนอย่างไม่ใยดี นะมันจึงเกิดความชั่วช้าสารเลว ร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการบางพวก จับมือกันทำลายประเทศไทยและประชาชน โดยเฉพาะทุนต่างชาติที่เข้ามากอบโกยโกงกินประเทศ ร่วมกับลูกหลานคนใหญ่คนโตในประเทศนี้ อย่างกรณีที่มีการรับเหมาก่อสร้าง อย่างกรณีทุนจีนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ถ้าตึกสตงไม่ถล่ม เราก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลัง ของคนที่ไปรับเหมาสตงทั่วประเทศนั้นเป็นใคร นะและต่อมาก็ทราบว่าเป็นลูกหลานของใคร นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หาความดีแทบจะไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว หมายังดีกว่าครับ มันจึงมีคำนิยามที่บอกว่า เมื่อตึกสตงถล่มจึงเห็นได้ชัดเจนว่าหมาพึ่งพาอาศัยได้ดีกว่านักการเมือง นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าหนึ่ง ทุนจีนเข้ามาทำธุรกิจสารพัด อย่าง เนื่องจากมีทุนจีนที่หนานะ เพราะทุนจีนมีเงินที่หนา แล้วนำเอาสินค้าและอุปกรณ์มาจากจีนมากินมาใช้ในไทย พอได้เงินก็ส่งกลับจีนด้วยการสแกนผ่านบัญชีนะครับการจ่ายเงินค่าโรงแรมค่ารถค่าอาหารค่าท่องเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ยนะสแกนจ่ายมันก็ไปเข้าบัญชีจีนไทยไม่ได้อะไร จ้างคนงานพม่าเถื่อนสามารถโกงได้ แต่หากมีการจ่ายเงินก็จ่ายให้พม่าพม่าก็ซื้อของกินของใช้จากร้านค้าเถื่อนของพวกพม่าที่แอบมาเปิดนะอย่างเปิดเผย โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐคอยช่วยเหลือเงินก็หลั่งไหลสู่พม่าและจีน และการจ้างแรงงานเถื่อนจากเขมรก็ทำเช่นเดียวกับพม่า ประเทศไทยไม่ได้ภาษีไม่ได้อะไรเลยนะครับพี่น้อง นะ แต่ต้องเสียอะไรเสียทรัพยากรอย่างมากมาย ทั้งมานอนเอากันอย่างเมามันในอารมณ์แล้วก็ออกลูกมา ไทยก็ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนค่ารักษาพยาบาล ค่าเสื่อมในการใช้รถใช้ถนน นะ เพิ่ม อากาศเสียให้กับทางรถยนต์ถนนเสียหายและอันตรายจากแก๊งอาชญากรรมยาเสพติดค้ามนุษย์และคอลเซ็นเตอร์ แถมไม่พอครับ ยังพยายามก่อตั้งแก๊งกวน เพื่อที่จะก่ออาชญากรรม รวมทั้งการออกมาชูสามนิ้ว นะเพื่อแก้มหนึ่งหนึ่งสองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพม่าคือตัวที่ไม่สามารถจะคบได้ทั้งในอดีตและปัจจุบันและต่อไปในอนาคตอีกด้วย สองประการต่อมานะฮะการจ้างแรงงานพม่าเถื่อนเขมรเถื่อนนั้น มันสามารถที่จะโกงค่าแรงเขาได้แบบสบายๆนั่นคือเป้าหมายของกลุ่มทุนจีนและก็คนไทยเทาที่ร่วมกันรับเหมากับบริษัทจีน อย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นในหลายๆโครงการที่ก่อสร้างสำนักงานสตงที่ถูกทิ้งร้าง เหตุที่ถูกทิ้งร้างก็เพราะว่ามึงไม่จ่ายเงินเขาไง นะครับ เราจะเห็นการที่มีบรรดาผู้รับเหมาที่เป็นคนไทย แรงงานที่เป็นคนไทยออกมาทวงเงิน ก่อนที่ตึกสตงหลังเนี้ยจะถล่มเห็นไหม และมึงก็เบี้ยวเขาไม่จ่ายเขาเดินหนีแม่งหน้าด้านด้าน สัตว์นรกชัดๆไอ้พวกนี้อัปรีจังไร รวมทั้งคนไทยบริษัทไทยที่เข้าไปร่วมด้วยแม่งเลวชาติหมาพอๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาไทยได้ออกมาทวงค่าจ้างอย่างที่ผมว่า นะทั้งค่าจ้างค่าแรง เพราะมันโกงไม่จ่าย จนคนไทยต้องหมดบ้านหมดรถหมดเงิน นะเพราะอะไร ต้องเอาบ้านไปจำนองไปขายฝากเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เอาที่ทางไปเข้าไฟแนนซ์ไปจำจำนำจำนองเอาเงินมาจ่ายลูกจ้าง แต่บริษัทจีน กับคนไทยที่ร่วมกันรับเหมาไม่จ่าย หัวใจแม่งชั่วช้าอัปรีจังไรชิบหายไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ขอสาปแช่งแม่งให้ตกนรกหมกไหม นะขอให้มันชิบหายเจ็ดชั่วโคตรเลยนะครับ เพราะการกระทำของกลุ่มคนจีนและคนไทยหัวใจอัปรีที่ร่วมกันจับมือทำลายคนไทยด้วยกันเอง ทั้งหมดนี่คือสาเหตุความพินาศของทีมงาน นะจีนที่เข้ามานะครับ โกงกินทุกเรื่องในประเทศนี้ทั้งค่าแรงทั้งเหล็กอิฐหินดินทราย จึงอยากถามคนไทยทั้งประเทศว่าตาสว่างกันบ้างแล้วหรือยัง นะ ว่าทำไมจีนจึงจ้างพม่าเถื่อนเพราะโกงได้ ถ้าจ้างคนไทยพอโกงมันจะร้องเรียนดังที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ แล้วคนไทยเหี้ยๆก็ปล่อยข่าวว่าคนไทยขี้เกียจ มันมาจากใครฮะ มันมาจากไอ้นักการเมืองไทยที่ออกมาเด้งรับว่าคนไทยขี้เกียจดังนั้นต้องจ้างแรงงานต่างด้าวมันมาจากข้าราชการมาจากเจ้าหน้าที่รัฐ ออกมารับสมอ้าง กล่าวหาคนไทยว่าขี้เกียจ ดังนั้นจึงต้องจ้างแรงงานต่างด้าวเพราะมันทำอะไร มันจะได้แดกยัดหากันทั้งเรื่องของพาสปอร์ตนะทั้งเรื่องของการที่จะให้คนเหล่านี้สามารถเปิดร้านค้าแล้วจ่ายส่วยได้ รวมทั้งค่าแรงถ้ามันไม่พอใจมันก็โกงและคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้ เมื่อมันไม่มีกินมีแดกมันก็ค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ แล้วก็ตั้งกวนตั้งแก๊งสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทย นี่คือความชั่ว มันอยู่ที่รัฐบาลกับข้าราชการไทยที่รุมกันกัดกร่อนนะเซาะบ่อนกร่อนทำลายประเทศ จนประเทศไทยกำลังจะล่มสลายอย่างทุกวันนี้ แถมยังออกมากล่าวหาด้วยวาทกรรมว่าคนไทยขี้เกียจนี่แหละครับ ก็ทำไมจะไม่ขี้เกียจล่ะก็ในเมื่อทำงานแล้วพวกมึงไม่จ่ายเงินนะไอสัตว์ จริงไหม ก็พวกมึงโกงเขานะไอ้เหี้ยก็มึงโกงเขา แล้วทำไมจะให้ให้เขามาใช้แรงงานฟรีๆล่ะนะ ในเมื่อทำงานแล้วพวกมึงไม่จ่ายเงิน แล้วหมาที่ไหนมันจะมาทำให้พวกมึงฟรีๆลองใช้สมองคิดสินะ ทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการเนี่ย ใช้สมองคิดเว้ยอย่าใช้ส้นตีนคิดไอ้เหี้ย นะ ถ้าใช้สมองคิดมึงก็จะเห็นความจริงแต่ถ้าใช้ส้นตีนคิดมึงก็เลี่ยงไปเลี่ยงมาอย่างทุกวันนี่แหละ แต่คนเหล่านี้มันหัวหมาสมองควายหรือเปล่าเฮ้ยกูถามจริงๆ พวกมึงหัวหมาสมองควายหรือเปล่าวะ ถ้าสมองคนเนี่ยมันต้องคิดถึงคุณธรรม ถึงความเป็นจริง นะถ้าหัวหมาสมองควายมันจึงออกมาพูดมากล่าวหาคนไทยแบบนี้ เพราะแทนที่รัฐบาลนักการเมืองไทยข้าราชการไทยและเจ้าหน้าที่รัฐจะช่วยกันโอบอุ้มคนไทย ตั้งแต่ทั้งรัฐบาลเก่าและรัฐบาลใหม่นักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการกลับพากันทำลายกล่าวหาใส่ร้าย แล้วหันไปอุ้มพม่าเขมร มันแสนชั่วช้าอัปรีจังไรไหมพี่น้องให้ผมถามจริงๆนะ ผมไม่สามารถที่จะทนได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องพูดจารุนแรง และอาจจะหยาบคายไปบ้าง ประเทศไทยเกิดภัยพิบัติจากกรณีที่แผ่นดินไหว ตึกสตงถล่ม แทนที่รัฐบาลนักการเมืองข้าราชการจะรุมกันหาทางระดมความช่วยเหลือ และออกประกาศไว้อาลัยพร้อมดูแลสถานที่ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ญาติญาติของผู้สูญเสีย เขาเสียใจอยู่แล้วครับ นะเขาเสียหายอยู่แล้ว ก็จัดสถานที่ให้เขาอยู่นะเพื่อที่จะรอคอย เพื่ออาจจะมีญาติพี่น้องรอด หรืออาจจะสูญเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยกับผมเต่านินจาขอแสดงความเสียใจด้วยในทุกๆกรณี เหตุที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม และอำนวยความสะดวกนะติดตามอย่างใกล้ชิด ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐและเอกชน ให้กำลังใจจัดสิ่งของลงมาช่วยแบบสุดๆไม่ทำกลับไปกลับมานะ อย่างที่ดำเนินการกันอยู่ กลับไปเร่งในเรื่องนี้กลับไม่ทำครับพี่น้องครับ นะกลับไม่ทำ จะเริ่มเห็นข่าวแพลมออกมาบ้างอะไรบ้าง แต่กลับไปเร่งเร้าเรื่องการเปิดบ่อนคาสิโนครับ เร่งเร้าเอากฎหมายเข้าสภาไอ้ห่าสมองพวกมึงมีหรือเปล่า หรือว่าพวกมึงตั้งอกตั้งใจที่จะโกงกินแดกยัดหาชาติบ้านเมืองให้มันพินาศชิบหายล่มจม เพราะมึงมีเงินเนี่ยมีปัญหามึงหนีไปต่างประเทศแต่คนไทยต้องอยู่ในประเทศไทย อยู่ด้วยความอดอยากทุกข์ทรมาน และเผลอๆอยู่จะตกอยู่ใต้อุ้งตีนพม่าเขมร มึงวางหมากกันไว้อย่างนั้นใช่ไหม นะ จึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลไร้สมอง ไร้สติปัญญาไร้ความคิด จะเอาแต่เรื่องของกูพวกกูอย่างเดียวเรื่องอื่นชั่ว ช้าสารเลวอย่างไรก็ตามนี่นะ ไม่สนใจ ในเรื่องอื่นๆที่ประชาชนเดือดร้อนจะเป็นอย่างไรก็ช่างโคตรแม่มันนะ อเมริกา ออกมาประกาศขึ้นกำแพงภาษี แทนที่จะหาทางตอบโต้ แทนที่จะหาทางออกกลับปิดปากสนิท เพราะไร้ปัญญาที่จะตอบ เพราะมันมีแต่จะหาทางโกงกินชาติบ้านเมือง และทำลายรังแกประชาชนเท่านั้น มันจึงไม่ฟังเสียงเรียกร้องใดๆไม่ว่าจะเรื่องคาสิโนเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องพม่าเขมรเถื่อนการลักลอบเข้าประเทศการทุจริตภาครัฐ เรื่องบัตรชาติพันธุ์เรื่องการแก้ไขดูแลปัญหาคนชาติพันธุ์แม่งไม่เคยสนใจ นะกลับปล่อยให้แดกยัดหากันชิบหายไวป่วงหมด เห็นมีคนคนเดียวฮะจังหวัดเดียว คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีฮะ ท่านพยายามที่จะดูแลแก้ไข ท่านพยายามที่จะสกรีนถ้าในกรณีที่ออกบัตรผิดให้ยกเลิกและผลักดันกลับ นี่คือฮีโร่ในหัวใจของเต่านินจาครับผมพูดตรงๆเลย ผมไม่เคยเห็นหน้าท่านไม่เคยรู้จักท่าน แต่ผมรู้สึกมีความรักเคารพท่านอย่างแรงกล้า เพราะถ้ารัฐบาลทำอย่างนี้เนี่ยผมถามหน่อยกูเต่านินจาถามพวกมึงหน่อย แล้วแบบนี้เราจะให้ คนพวกนี้ครองบ้านครองเมืองกันอยู่อีกหรือครับพี่น้อง ถามรัฐบาลด้วย มึงจะหน้าด้านครองบ้านครองเมืองอยู่ต่อไปหรือ ถามไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วครับว่า มึงจะให้คนพวกนี้เนี่ยอยู่แดกบ้านแดกเมืองกันอีกเหรอครับเพราะฉะนั้น อีก สองสาม วันนี้ เสร็จภารกิจผมจะทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมกับลายเซ็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปาง และก็อีกหลายจังหวัด ยื่น ถึงผู้ว่าผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี นะครับ เพื่อที่จะให้ออกมา ต่อต้าน คาสิโน และต่อต้านพม่าและเขมรเถื่อน ถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ กูเต่านินจาและทีมงานก็พร้อมที่จะลงถนนไปร่วมกับกลุ่มของทุกๆกลุ่มเช่นกัน เพราะฉะนั้นฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้ายังไม่ดำเนินดำเนินการ เต่านินจาลงถนนร่วมอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ